It's a strange feeling that I have. It's a weird being that I am. It's an odd notion that I've known. It's a tear that I shed alone. Alone. It's better for me.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะไปไหนคะวันนี้
นานไปไหนวะ
ยูทูบเบอร์ลูกซัวไปไหนคะ
อยากรถชนไหม
อ้าวไม่ <laughs> ออกไม่ได้แน่เลย
กำลังไปสวนหลวงร9
ใครมีผ้าเช็ดแว่นให้พาวบ้างคะ
เกลียดอ่ะ
อ่า
นี้น่าจะไม่มีคนกดดูนะ
ไม่มีหรอก อ่ะ
ไม่ใส่หมวกหรือใส่หัวดีวะ สวัสดีค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ดี ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนหลวงร9นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับบรรดาสิ่งมีชีวิตมากมายนะคะ นกที่บินมาแวะเวียนกับฝูงชนประมาณ 3,000 ล้านตัวนะคะ ได้บินมาอยู่ที่สวนหลวงร9นี่เรียบร้อยแล้วบรรยากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30ป่ะ 4:30แสงกำลังแบบเกาหลีเลย ตอนนี้คือแบบเป็นฮันกุกสลัมอึมิดาอยู่ตอนนี้นะคะ นี่โชว์วิวให้ทุกคนเห็นนะคะ แกงเพื่อนหนึ่งค่ะ แดดดีมากถ้าใครจะมานะคะ ก็มาเวลานี้นะคะ
ขวาน่องฝั่งขวา
เหมือนอยู่เกาหลีเลย ดูดิ
ไอ้เหี้ยสุดท้าย
ต้นไม้เยอะมาก
กลับมาทางโพสท่าเดิม
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down?
เมื่อเพื่อนของคุณมากับแฟนนะคะ รอบตัวก็คือเป็นสีชมพู นกเนิกอะไรก็ไม่สนใจละค่ะ ไปเลย
Loose, yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running
เราจะไปไหนกันต่อคะ
เฮ้ยโพส
What's that now? I'm just a lonely fucking you.
อันนี้เป็นเสื้ออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น astrostuffs นะคะ สามารถหาซื้อได้ ราคา 890 บาทเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสื้อของใคร
เดี๋ยวดราม่า
ไหนเราแบบไม่มีกระเป๋าดิ เอ้ยหมูตาก
ขอเงินหน่อย
ซื้อได้นะคะนี่ของอะไรนะ Gentle Woman ใช่ไหม
ใช่
ในโฆษณาสิคะ
มันก็ดีนะคะแบบว่ามันทำให้จากคนแบบว่าเป็นคนไม่มีบ้านนะคะกลายเป็นคนแบบมีห้องเช่า
อินฟลู ความทุ่มเทของเพื่อน ทุกคนร้านนี้มาแบบบังเอิญ ชื่อร้านว่า เจมส์คอเรียไม่ใช่เจมส์ชีสนะคะ แล้วก็ คือดีมากเรากินเซต299 บาท คือได้ทั้งปิ้งย่างแล้วก็ถ้าเกิดจะกินชาบูนะคะก็เพิ่ม 50 บาท
노을 같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이. Can you be my la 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 la? Can you be my la la?
ทุกคน
ไปเป็นสิบ
อร่อยมาก
เคยมีคนมาเล่าให้ฟังว่าแบบไปเที่ยวเกาหลีอ่ะแล้วมีคนโอป้ามาเดินตาม
จริงๆป่ะ จริงๆ
เออใช่
จริงจริงโกะจริงโกะ
จอย เจมี่จิโกะเออ อันนั้นน่ากลัวนะ
แต่ว่าพอเขาปฏิเสธก็ไม่เขาก็เดินหนีไปนะไม่ได้ว่าแบบ
นะคะ
ดู เพื่อนแบบ ไปเจอก็คือ ยังไงอะไร อยากกิน อยากกิน โซจู ไอ้ข้าวๆนี่ชื่ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มากอลีแล้วก็มี อะไรอ่ะ ดี
Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 la? 너가 내게 왔을 때 난 말해 너무 귀여워.
Yeah. Oh, there they go. Hey, moving on that road. Hey, sunny day. Hey.